กานต์ วิภากรโพสต์ถึงเอมมี่และเสือ ทำไมด่าโดยไม่เคยรู้ตัวจริง สองคนฐานะอะไรก็ดี กลายเป็นดราม่าเอมมี่และเสือ คนรุมด่าเอมมี่ เจ้าตัวแจงแล้ว กานต์ออกมาโพสต์เช่นกัน สองคนจะอยู่ในฐานะอะไรก็ดีทั้งนั้น ถ้ายึดความรักเป็นสิ่งสำคัญที่สุด หลังเอ็มมี่ แม็กซิมโพสต์ภาพร่วมเฟรมเสกโลโซและกานต์ วิภากร พร้อมเสือลูกชายร็อกเกอร์ดัง โดยเรียกเสกและกานต์ว่าพ่อแม่ และบอกรักเสือ จนกลายเป็นดราม่าคนเข้าไปโจมตีสาวเอมมี่ เพราะเข้าใจไปว่ามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับลูกชายเสกและกานต์นั้น โดยเอมมี่ออกมาเปิดใจแล้วว่าทุกคนตีความกันไปเอง เอมมี่เข้ามาดูแลเสือจริง พ่อแม่เมตตาเอมมี่จริง เอมมี่รักเสือเหมือนที่พ่อแม่รัก แต่รักเหมือนน้อง รักเหมือนลูก รักเหมือนเพื่อนในวงการ ขณะที่สาวกานต์ก็ออกมาโพสต์ถึงเอมมี่และเสือเช่นกันว่า อันที่จริงแล้วเขาสองคนจะอยู่ในฐานะอะไรก็ดีทั้งนั้น ถ้าเรายึดความรักเป็นสิ่งสำคัญที่สุด บางทีการคอมเมนต์สาดเสียเทเสีย เลยกลายเป็นทำให้พวกเราต้องกดดัน แล้วคุณต้องการคำตอบจริงเหมือนอย่างใจคุณต้องการแค่นั้น ความจริงคุณกลับไม่ได้ใส่ใจ เราไม่รู้หรอกว่าใครเป็นอะไร ทำไมด่าเขาโดยที่คุณไม่เคยสัมผัสตัวตนที่แท้จริงของเขาเลย แต่เรารับรู้แค่ว่าในค่ำคืนหนึ่งจู่ๆเราทักหาเอมมี่ เอมมี่ช่วยเสือด้วย การกระทำหลังจากที่เขารับสื่อนี้ เขาไม่ได้ตอบเราแต่เขาโทรหาเสือทันที แค่นี้เพียงพอไหมกับสิ่งที่ผู้หญิงคนนี้ที่ใครๆด่าว่านี่เหรอคนไม่ดี หัวใจเขาสะอาดสวยงามกว่าใครหลายๆคนที่สักแต่พูดจาสวยหรู แต่การกระทำไปคิดเอง การกระทำสำคัญกว่าคำพูด ไม่ว่าใครจะออกสื่อยังไง แต่ทุกอย่างมันอยู่ในใจเรา ความจริงจะแถลงเร็วๆนี้ ครอบครัวโลโซ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด